พูดถึงคำว่าปากน้ำโพฉายานี้ของจังหวัดนครสวรรค์ก็น่าจะเป็นคำเรียกที่สะท้อนได้ดีถึงการเป็นจุดรวมของแม่น้ำถึงสี่สายสำคัญในภาคเหนือก่อนที่จะกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่สำหรับนครสวรรค์ทุกวันนี้กลับพบว่าชาวบ้านหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับภัยแล้งซ้ำซากแทบทุกปีและแม้ว่าจะมีประปาหมู่บ้านแต่น้ำก็ยังไม่พอใช้เลยครับ
โอ่งเก็บน้ำขนาดใหญ่ถูกนำมาตั้งเรียงรายบริเวณชายคาของบ้านเกือบทุกหลังในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองปริงอำเภอเมืองนครสวรรค์เพื่อใช้เก็บน้ำฝนไว้อุปโภคและบริโภค แต่หากน้ำในโอ่งหมดก็ต้องซื้อน้ำที่พ่อค้าขนส่งมาขายในราคาเที่ยวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชาวบ้านบอกว่าน้ำประปาของหมู่บ้านเริ่มเข้าถึงพื้นที่ชุมชนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแต่ยังไม่เพียงพอ บางวันน้ำไม่ไหลจึงต้องใช้น้ำอย่างประหยัด
เนี่ยน้ำน้ำกินนี่ครับเดินมากน้ำกินขาดสนมากเลยครับ โอ่งหลายลูกจริงแต่มันน้ำยังขาดน้ำ น้ำไม่พอน้ำไม่พอกินไม่พอใช้ น้ำบอกได้อาบก็ ไป ล้างถ้วยล้างชามเองแค่นั้นเอง
เป็นน้ำกินนะครับ
น้ำกินกินกินน้ำฝนบ้างน้ำฝนไม่ไม่ไม่พอฉันเอาน้ำประปาที่น้ำประปา น้ำประปาหลวง อบตนะ เที่ยวร้อยห้าสิบ
ก็ไหลก็เก็บไว้ ถ้าไม่ไหลก็ ไม่เป็นไร เวลาไหลก็เก็บเปิดเก็บไว้
ปกติมันจะไหลดีไหมครับ
ก็เท่าอย่างอย่างวันนี้ไหลดี ซักผ้าซักอะไรไม่ต้องรอทุกทีก็ซักผ้าก็ต้องรอ ก็จะไหลก็โหนานวันบางทีก็วันนึงบางทีก็ครึ่งวัน บางทีก็ไม่ไหลเลย
ปัญหาภัยแล้งที่เริ่มขยายวงหลายพื้นที่ขาดแคลนน้ำดิบผลิตน้ำประปาทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ต้องเร่งให้ความช่วยเหลือ ไม่เฉพาะการส่งรถน้ำไปให้ชาวบ้านแต่ยังต้องเข้าขุดเจาะและเป่าร้างบ่อบาดาลล่าสุดปีนี้ขุดเจาะบ่อบาดาลไปแล้วสิบสองบ่อ ส่วนการแก้ไขปัญหาในระยะยาวต้องวางแผนอย่างเป็นระบบและน่าจะต้องใช้ระยะเวลาหลายปี
ทุกวันนี้ก็ทำกันทุกหน่วยนะ ทั้งอบจอบต ทรัพยากรน้ำชลประทานช่วยกันทำหมดเลยนะ ผมว่าน้ำระบบใหญ่ของนครสวรรค์เนี่ยใช้เวลา แปดถึงสิบ ปี แปดถึงสิบ ปี อย่างประตูน้ำวัดท่าล้อเนี่ยก็จะเกิดปีหกหก
ครับ
นึกออกไหม หกหก
หลังจากนี้ไปก็คงจะค่อยๆดีขึ้น
มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ มันก็จะใช้ไอ้ เขาเรียกว่า กระบวนการในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันก็จะทยอยลงไปตามแผนที่กำหนดนะ
จังหวัดนครสวรรค์เป็นที่ลุ่มรับน้ำจากแม่น้ำสายหลักจากภาคเหนือ ทางแม่น้ำปิง วัง ยม และน่าน เมื่อถึงฤดูน้ำหลากมักประสบปัญหาน้ำท่วม แต่เพียงไม่กี่เดือนชาวบ้านก็จะประสบปัญหาภัยแล้ง การบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบจึงเป็นความหวังของชาวบ้านเพื่อหลุดพ้นจากปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก